ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เราจะมา cast เกม The Battle Cat นะครับก็เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักในคลิปนี้นะผมอย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้แล้วก็ช่องรองผมด้วยนะครับในช่องรองเราจะได้ไปไลค์กันนะครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ที่จริงก่อนเราจะลงคลิปเนี้ยก่อนผมจะมาอัดคลิปเนี้ยผมอัดไว้ดองไว้อีก2คลิปเนาะแต่อีกคลิปนึงอ่ะน่าจะลงวันนี้นะท่านผู้ชมคือคลิปแมวขึ้นลาขายาวตั้งแต่วันนั้นนะผมยังไม่ได้ลงเลยนะผมเพิ่งลงคลิปกาโอไปล่าสุดเองนะตอนปัจจุบันเนี่ยตายห่าแล้วท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเก็บแมววัวขึ้นลานะท่านผู้ชมนะเป็นแมววัวขึ้นลาเป็นแมวที่ผมรอคอยมาตลอดว่าผมจะได้เก็บอาหารแมวง่ายๆนะ แล้ววันนี้มันก็มี ตู้ใหม่มาคือ Epic Face นะครับผมคือผมเกลือไปแล้วแหละ นะ ก็ดูจาก XP ที่อยู่ดีๆเพิ่มมาเยอะได้เลยนะท่านผู้ชม แต่ไอ้ตรงนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะท่านผู้ชมไอ้ตรงไอ้เนี่ยชั้นเนี้ยผมทำคลิปไปแล้วผมยังแพ้มันอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอผมเก่งกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพยายามไต่ให้ถึงที่สุดก่อนจะหมดอีเวนต์นะท่านผู้ชมจะได้เอาคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูนะ ไม่รู้จะไต่ถึงขนาดไหนผมแม่งโคตรขี้กากเลยนะท่านผู้ชมสู้แม่งไม่ได้เลยถือดาวที่11แล้วก็แพ้รัวๆเลยนะไปเราไปเข้าสู่คอนเทนต์หลักกันดีกว่าแมวขึ้นลาแมววัวขึ้นลา เอาง่ายผมจำตัวสุดท้ายไม่ได้มันคือตัวส้นตีนเลยนะท่านผู้ชม อาจจะเป็นอูฐก็ได้นะอย่างนั้นเมื่อผมจำไม่ได้ผมจะเอาแมวคิดข้อไปก่อนหนึ่งตัวเพื่อเป็นความปลอดภัย แมววัวมันไม่ได้อึดตึงอะไรขนาดนั้นผมเอาแมวไปประมาณนี้ก่อนละกันถ้าแพ้ก็เล่นใหม่นะผู้ชม ผมจะเอาพวกนี้ไปด้วยนะเพราะผมขี้เกียจกดนะผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆสิพี่ชาย ผมจะตัวนี้ไปเก็บตังค์ก่อนนะท่านผู้ชม ตัวนี้เวลาฆ่า monster อ่ะไอตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะผู้ชมแจกให้ทุกคนเลยพร้อมตัวนะเวลาฆ่า monster เขาเรียกว่ามันจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชมเป็นตัวที่ผมชอบมาก อีกตัวหนึ่งในเกมนี้เลย ป้าบผมแนะนำให้ทุกคนแบบมีมาฮามุดก่อนนะท่านผู้ชมแต่ถ้ามีกาโอก็จะผ่านง่ายเหมือนผมหน่อยนะท่านผู้ชม เหมือนตอนแมวขึ้นลานะท่านผู้ชมกาโอแม่งโซโล่แมวขายาวขึ้นลาผมแบบสุดยอดเลยอะ ฝั่งตรงข้ามแม่งตายห่าเลยอะ ปาบ ผมบอกเลยไม่กี่ทีก็ตายแล้วกาโอ2ทีอ่ะปาบ กาโอมันตึงเกินนะผู้ชมผมพูดเลยอืบ บาฮามุดก็ช่วยปั๊บปุบกระจาย damage กันมันสูง เฮ้ยแต่ผมว่าผมอาจจะได้มี rerun หนึ่งทีนะผู้ชมผมกะพลาดอย่างนี้คือมีชิวผมไม่พอ ผมอาจจะได้ใช้อาหารแมวแล้วเนี่ย หรือเปล่าแต่ผมว่าในใจผมน่าจะได้ใช้ว่ะ ผมรู้สึกว่ามีชิวมันไม่พอ อาจจะพอก็ได้โอ้มาส่งมาเยอะมากนะท่านผู้ชม มันส่งเหมือนชาตินี้มันจะไม่ส่งตัวอะไรอีกแล้วอะ โอเค โอ้ผมว่าได้รีรันแน่เลยนะผู้ชม โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ผมว่าแล้วนี่ขนาดผมมีกาโอเนี่ยแปลว่าแมวตัวนี้มันตึงตรงที่มันส่งมาเยอะท่านผู้ชม มันทำให้เราฆ่าไม่ทัน โอ้โหเยอะขนาดไหนอ่ะ โอ้โหโชคดีผมเตรียมอาหารแมวไว้รีแล้วเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะส่งมากี่ล้านตัวนะท่านผู้ชม แต่ผมเตรียมอาหารแมวไว้แล้ว เอาไว้สู้กับพวกมันนี่แหละท่านผู้ชม โอ้ย โอเคมันเหมือนใกล้หมดแล้วท่านผู้ชมมันส่งมาน้อยมากตอนนี้พูดปุ๊บมันส่งมาอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่น่าพูดเลยกู โอเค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 ไปไปไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปถ้ามาแค่นี้มิดชิวผมยังไหวอยู่นะท่านผู้ชมแต่ถ้ามาเยอะกว่านี้แล้วก็มิดชิวผมตายเป็นขี้แน่นอน ยาวไปยาวไปผมขอเสียแค่30อาหารแมวได้ไหมเอ่ยจะได้เก็บไว้เปิด Epic Face ให้ท่านผู้ชมดู part นี้นะท่านผู้ชม โอเค โอเคผมยังไม่รู้เลยแมวอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรผมก็เลยเอาแมว critical มานะท่านผู้ชมผมจำไม่ได้ว่าด่านปลาหรือด่านกวางที่มันจะมีตัว เหล็กกันท่านผู้ชมฮิปโปเหล็กระดับ อะไรวะมันจะเป็นแบบเหล็กแบบ metal อะ เหล็กกล้าท่านผู้ชม ผมก็จำไม่ได้นะคำศัพท์เหล็กกล้าภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไร ปั๊บเรียบร้อยครับดันบ้านแล้วท่านผู้ชมผมว่าต้องมีบอสออกมาตอนสุดท้ายแน่นอน เฮ้ยหรือเราเล่นจบไวเกินบอสไม่ออกแล้ววะท่านผู้ชม ผมว่าใช่แน่เลยเราชนะด้วย30อาหารแมวท่านผู้ชมที่จริงผมไม่ควรเสียถ้าผมเอามิดชิมมาเยอะกว่านี้นะแต่ผมรับให้ฟังเลยนะเนี่ยโอ้โหโคตรรัว รัวดิดเด้งโดนเลยท่านผู้ชมเท่ากับตอนนี้เราจะไม่เสียอะไรทั้งสิ้นเลยนะเพราะเราเสีย30แล้วก็ได้อีก30นะท่านผู้ชมโอ้โหเหนื่อย โอ้โหท่านผู้ชมก่อนเราจะไปรีวิวแมวตัวนี้เรามาเปิด Epic Face กันดีกว่านะผมอยากได้แมวตาฟ้ามากเพื่อเราจะได้มีคอนเทนต์ในการทำคลิปต่อไปเยอะๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมไม่ค่อยอยากทำคลิปรีวิวแมวเยอะเท่าไหร่นะผมกลัวอนาคตแบบมันจะไม่มีคอนเทนต์ในการรีวิวนะท่านผู้ชมดังนั้นเรา เปิดกันเลย เฮ้ยผมจะเอามือปิดไว้ท่านผู้ชมผมไม่เห็นนะท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นก่อนผมแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ข้างๆผมไม่เห็นอะไรเลยท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมเราได้ Uber Super ทุย Uber Super Rare ท่านผู้ชมแมวตัวนี้ผมอยากได้มากเลยท่านผู้ชมเป็นอีกตัวหนึ่ง มันคนละตัวเปล่าวะ ผมเสียว่ามันจะเป็นไอตัวที่มัน ผมจะพูดยังไงดีวะ เสียว่ามันจะเป็นไอตัวที่มัน dog black อะ angel นะท่านผู้ชมผมอยากได้แมว dog black ขาวเพราะผมจะได้ไปสู้ด่านเชี่ยนั้นง่ายๆหน่อยท่านผู้ชมใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยกูไม่ได้จะกด shop กูจะกดดูตัวโอเคท่านผู้ชมเราได้แมวเก่งมาแล้วอีกหนึ่งตัวนะมันสำหรับทุกคนผมไม่รู้ว่าเก่งมาแต่สำหรับผมมันมีประโยชน์ในการทำคลิปของผมมากนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวแมวตัวนี้ ไม่รู้ part หน้าหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเพราะตอนนี้ XP ของผมไม่หนาพอ ท่านผู้ชมในใจอยากรีวิวมากแต่ XP ไม่หนาพอนะท่านผู้ชมนะเราจะมาอัปเกรดแมวตัวนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเพราะผมจะได้เก็บ ปั๊บเรียบร้อยท่านผู้ชมเราได้แมวกวางขึ้นลากันแล้วนะท่านผู้ชมผมอยากเอาไปรีวิวมากเลยอ่ะเราเอาไปรีวิวที่ด่านแอเรียนดีกว่านะท่านผู้ชม ผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันว่าสารพัดประโยชน์มันสารพัดประโยชน์มากนะตัวนี้นะท่านผู้ชมมันช่วยเราเก็บ cat food ไม่ใช่ cat food สิ ก็ cat food ถูกแล้วนี่หว่าอาหารแมวใช่ท่านผู้ชมผมพูดผิดเมื่อกี้ผมเมานะตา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  โอเคท่านผู้ชมเราจะเอามันมี combo ของมันหรือเปล่า ไอตัวนี้มันน่าจะเพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่นะท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจะ เซตไหนผมไม่ใช้วะเซตอันนี้ผมใช้อะเซตหนึ่งเหรอ เซตหนึ่งเซตหนึ่งใช้เซตนี้ไม่ใช้แล้วกัน ผมจะ เล่นอะไรให้ดูท่านผู้ชมผมจะ เอาแมวตัวนี้ออกแล้วกัน ปุ๊บ ผมจะเพิ่ม speed ให้มันเร็วโคตรๆเลยท่านผู้ชมแบบ วิ่งวิ่งกันแบบขี้แตกนะท่านผู้ชม โอเคเราจะไปลุยด่านแอเรียนอันนี้ arc หนึ่งนะท่านผู้ชมผมไม่ได้เล่นเพิ่มนะ <laughs> ผู้ชมเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะมันโหดมากมันวิ่งแบบหูหลับตับไหมนะผู้ชม ดูท่านผู้ชมดูมันวิ่งดิ มันวิ่งแบบไม่สนใจโลกนะท่านผู้ชมดูเทียบกับแมวปกติท่านผู้ชม แมวท่านผู้ชมดูนะดูความเร็วของมัน มันทำให้ผมเก็บ point ด่านพวกนี้ได้เร็วมากเลยท่านผู้ชมแล้ว damage มันแรงมากเลยท่านผู้ชมถ้าถึงเลเวล20นี่โคตรเดือดตึงนะท่านผู้ชม ดูมันโอ้โห easy โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเราจะได้ cat food cat CPU ผมก็จะ แล้วเราจะลุยอีกด่านหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะท่านผู้ชมว่าแม่งตึงมาก Unit speed อันนี้มันน่าจะแปลว่า unit จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น SM ก็คือนิดเดียวนะท่านผู้ชมแต่นิดเดียวของมันก็อาจจะสัก 10% นะแต่สำหรับผมนิดเดียวเนี่ยคือมีประโยชน์มากสำหรับการที่ทำให้มิดชิลเข้าไปแทงทันนะแต่จริงไอ้นี่มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอกท่านผู้ชมถ้าเราเอากวางมาส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยได้เล่นกวางนะท่านผู้ชมนะ มันก็ต้องเอามาอยู่หน้าแรก ลุมโหม่งท่านผู้ชมปับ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 เกมไวครับเกมไวครับรีบครับรีบไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับรีบครับรีบ รีบครับผมหิวก๋วยเตี๋ยวครับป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 ้อมแตกอย่างรวดเร็วเลยท่านผู้ชมโอ้โห GG Easy Game ครับ90 90งวดนี้ออกแน่นอนหยอกหยอกอย่าไปซื้อท่านผู้ชมเดี๋ยวโดนแดกนะ อาจจะถูกก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ป่ะ ท่านผู้ชมเราจะไปลุยอีกด่านนึงเป็นการรีวิวแล้วเราจะไปเล่นด่านเก็บ XP กันนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไม map ด้านหลังมันเปลี่ยนไปวะตอนผมเล่นมันไม่เป็น map อย่างนี้นะ ท่านผู้ชมดูความเร็วมันครับมันวิ่งแบบหูเราตับไหม้ไปแล้วปอบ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 เงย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 โมงตับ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 เรียบร้อยท่านผู้ชมแตกอย่างรวดเร็ว โอเคยังกับผมพากบอลนะครับตอนเนี้ย ไปครับ speedrun นะถ้าเป็นเลเวล20มันจะตึงกว่านี้นะท่านผู้ชมอันนี้มันแค่เลเวล11นะเพราะผมจนนั่นเองนะท่านผู้ชมไปเลยท่านผู้ชมมันไงล่ะ point โคตรเร็วนะท่านผู้ชมโอเค10 cat food แล้วก็ speed up นะครับเป็นอะไรที่ผมอยากได้มากเลยผมพูดจนคอจะแตกนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราจะไปลุย ด่านเก็บ XP แล้วกัน ทุกเสาร์อาทิตย์นะด่านนี้จะโผล่มาผมอยากลุยด่านที่มันยากกว่าเดิมนะ แต่ผมบ่ผ่านนะผู้ชม ใช่ผมเคยเอา ID ลองไปเล่นแล้วมันตึงมากหรือจะเอา ID นี้ไปเล่นดูว่าตึงหรือไม่ แต่ผมไม่อยากเสี่ยงเลย เพราะ ID ลองผมเละเป็นขี้นะผู้ชม ลองดูไหม เพื่อคอนเทนต์เดี๋ยวดูที่ Energy พอไหมไม่พอว่ะท่านผู้ชม ไม่พอ อย่างนั้นแหละเอาไปลองพรุ่งนี้แล้วกันนะหรือไม่ก็ลองสักวันนะท่านผู้ชมผมก็ดูก่อนแล้วกันนะไอ้ด่านนะท่านผู้ชมผมจะเอา speed up ไปแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะท่านผู้ชม ด่านแรกๆของด่านพวกนี้จะง่ายมากนะท่านผู้ชม ผมยังอัพแมวขายาวไม่ตันเลย แต่ผมต้องการแมวกวางตันก่อนนะท่านผู้ชมมันมีประโยชน์มากกว่าแมวขายาวนะ ส่วนตัวผมนะครับผม แมวขายาวมันก็มีประโยชน์นะท่านผู้ชมดูดิมันเตะแรงมากนะแต่แค่ตอนนี้ผมยังไม่ต้องการใช้งานนะท่านผู้ชมผมก็เลยมานั่ง ฟาร์มแมวกวางขึ้นลาก่อน โอเค แล้วก็เล่นตรงนี้เอา XP ไปด้วยนะท่านผู้ชม มาแล้วมันมาแล้ว โอเคผมส่งตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมท่านผู้ชมเชื่อไหมมันก็เตะตายแล้วท่านผู้ชมมันโหดมากดูดิ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็ตึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมจะอัพตันแน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ผมไม่เข้าใจแล้วแมวขึ้นลามันอัพแพงกว่าปกติ super rare ปกติเยอะมากเลยนะเป็นระดับ super rare ที่อัพแพงกว่า super rare เยอะมากๆ โอเคดันบ้านเรารู้ว่า เรียบร้อยท่านผู้ชม โอเค100,000 XP โอ้แต่ผมดีใจมากเลยแล้วได้ uber rare ที่อยากได้มาก ท่านผู้ชมเป็น uber rare ที่ผมรู้สึกว่าเราได้ใช้งานจริงนะ ในอีเวนต์ตอนนี้แหละผมได้ใช้งานจริงแน่นอนนะท่านผู้ชมเพื่อจะได้มานั่งทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะผมว่าอาจจะผ่านชั้น11แล้วแหละถ้าผมทำอะไรว่า20แต่ผมก็คงต้องฟาร์มแบบยาวๆเลยท่านผู้ชม ดันไปครับท่านผู้ชม ปั๊บ แมวขายาวก็เตะรัวๆท่านผู้ชมว่าคลิปนี้มารีวิวแมวกวางจริงไหมเนี่ยแต่เราก็รีวิวไปแล้วนะช่วงต้นคลิปนะเราก็เก็บ XP อัพมันนะท่านผู้ชม ผมกลัวคลิปมันจะสั้นเกินไปผมก็เลยไอ้นี่นะ มานั่งเล่นด่านเก็บ XP ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมแล้วถ้าผมเล่นประมาณด่านกวางตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามันจะตึงกว่านี้ไงผมก็เลยแบบเตรียมอาหารแมวเตรียมอะไรไว้โอ้โหผมปรากฏมันไม่ตึงเท่าที่ผมคิดว่า แถมจบไวด้วยท่านผู้ชม ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เราก็มานั่งดูการเก็บ XP สุดตึงของผมนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเตะมันเข้าไป แบบ easy อะครับ เนี่ยผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวแม่งแบกจริงๆอะแมวขายาวผมทำ20แน่นอนหลังจากทำแมวกวางเสร็จนะท่านผู้ชม ผมว่าเอามาเล่นได้หลายด่านเลยอะทั้งอึดทั้งเร็วทั้งแรง shockwave ด้วยเคลียร์มอนดีด้วยแรงด้วยท่านผู้ชมประโยชน์เยอะเอะตี area จากแต่ก่อนตีซิงเกิลนะตีเดี่ยว โอเคโอ้ยังมีต่อเหรอนี่ผมลืมไปเลยนะเนี่ยว่ามันมีเยอะขนาดนี้ ผมก็จะส่งแมวตัวนี้ไปก่อนแล้วกันฟาร์มตังก่อน โอเค โอเค โอเคครับ โอเคครับ ไปยาวไป ดันต่อไป เตะสักทีหนึ่งโอ้ผมลืมชื่อตัวนี้มันชื่ออะไรสักอย่าง มามุดปะหรือเปล่าวะบาบาลอนอะไรสักอย่างผมลืมชื่อจริงนะผู้ชมผมอาจจะเรียกผิดนะ มันก็ไม่ตึงสำหรับผมเท่าไหร่แล้วนะเพราะเราเล่นไปไกลแล้วเนาะมันก็คงไม่ตึงหรอกตัวนี้ แต่ถ้าเล่นไปไม่ไกลตัวนี้ถือว่าตึงมากเลยนะผู้ชม ดันไป ดันโอ้โหมันอึดเหมือนกันนะเนี่ยมันน่าจะ knockback ได้10 รอบหรือเปล่าวะ มันโดนกาโอผมไปเยอะมากเลยนะมันยังไม่ตายสักทีเอาตายแล้วนะผู้ชม โอเค easy easy เรียบร้อยบ้านแตกนะผู้ชม อีก 250,000ไม่มีต่อแล้ว โอเคเราได้มาอีก 800,000 XP นะผู้ชมผมก็จะอัพให้มันเลยเพราะผมจะได้ไปเก็บ cat food นะ EP หน้าผมว่ามีได้เปิดอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะผู้ชมสำหรับตู้นี้นะแต่ไม่รู้ได้เปิดอีกกี่เพชรนะท่านผู้ชม เพราะผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะฟาร์มได้กี่เพชรนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดสมัครติดตามกดแชร์ด้วยนะผู้ชมนะกดแชร์กันเยอะๆนะกด sub กันด้วยนะท่านผู้ชมถ้ายอดวิวดีเดี๋ยวผมจะอัดคลิปนี้ทุกวันแล้วเล่นเกมดีอารมณ์ทุกวันนะท่านผู้ชมนะเจอกัน part หน้าครับ bye จ้า